กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่ สอง บทที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ครับ สาธุ บทที่ สิบสี่ มหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตถโคจตุนังสุทาวาสสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโคภควาสเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทะสาหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยมติอัตโคตาเทวตาเสยธาปินามะพลวาปุริโส สัมมิสัมมัจจิตังวาพาหังปะสาเลยยะปะสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกเอมัง สันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะ ตัมมะหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยเหวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถี สารถีวะเนตานิขเหตวาอินทริยานิรคันติปันทิตาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปา ยะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติหิติอัตโคภควภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะ ภิกขเวทะสะสุโลกธาตุหุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวโหจะสิโลกมนุษย์กัสสะ สามิยถะภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริขภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทาวิปสันนนามะ นะมะนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยีสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐตัสริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาปุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานาจกุมาตโตอมันตยีสทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวาอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายคานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสะสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโต ยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสะสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนซามิตาปัญจสตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยคานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชไคโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมัต มันจติสังราชาทัตรัตโทปสสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตัปปสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตาปสสติยะคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทะตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลลมานะทังสุวะเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสากูวันจะนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภา นาอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตรธาจะอาคูนาคายาสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สมิติง วนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมะสนะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหันอุปวะอุปวะหะตะ อุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมหังมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลันกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอะสวะอะสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสูนังวาสโวเซโทสโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิลิ สิ มัคคิสิขาลิวะอริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพนิส อุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหระโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจะยสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอคัจชุงเยจันเยสถิสาสหปวุฒชาติมคีลังโอคตินนะมนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมกายา พิสมะ พิสมากายโยยะสสิโสทเสทะอิสราอาคูปเจกวะ สวัตติโนเตสัญจะมัชเชมัชชะโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนะอภิกามิ ปัสสกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันธทะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจจิทะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตาลมาหันจะสรังกันตวานเพระวังยะธาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุปทาปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจกุมาตโตอมันตยีสทา สาวเกสาสเนระเตมรเสนะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายะสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭha aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapā dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbata Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahā maha mahasamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
บทที่ สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนันวาคเมยนะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะ ยะถะติตัมปะหินันตัง อปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ตัทธะตัทธะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธามนุมนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรันตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกระโตโหติ สันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวก ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทาย ทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังอริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ จบกิจที่สองครับ